การกระจายตัวของภูเขาไฟบนโลก ตำแหน่งของภูเขาไฟที่สัมพันธ์กับรอยต่อระหว่างแผ่นธรณี บริเวณแผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากัน เขตมุดตัว บริเวณแผ่นธรณีที่เคลื่อนที่ออกจากกัน หุบเขาทรุด หรือสันเขาใต้สมุทร ตำแหน่งภูเขาไฟที่ไม่สัมพันธ์กับรอยต่อระหว่างแผ่นธรณีคือจุดร้อน ประเภทของหินหนืดและลักษณะของการไหล บะซอลต์มีปริมาณ Si 48-52% มีอุณหภูมิ 1,200 องศาเซลเซียส และความเร็วในการไหลถือว่าเร็วมาก แอนดีไซต์มีปริมาณ Si 52% ถึง 63% มีอุณหภูมิ 1,160 องศา และความเร็วการไหลถือว่าเร็ว ดาไซต์ปริมาณ Si 63-68% มีอุณหภูมิ 900-75 องศา ความเร็วในการไหลถือว่าไม่เร็วมาก ลีโอไลต์ปริมาณ Si 68-77% มีอุณหภูมิ 900 องศาเซลเซียส ความเร็วในการไหลถือว่าน้อย ประเภทของหินหนืดและลักษณะของการไหล บะซอลต์ 48-52% มีอุณหภูมิ 1,200 องศา ความเร็วในการไหลถือว่าเร็วมาก แอนดีไซต์มีปริมาณ Si 52-63% มีอุณหภูมิ 1,160 องศาเซลเซียส และมีความเร็วในการไหล ระดับความเร็วถือว่าเร็ว จุดแรก จุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหว จุดที่ 2 คลื่นไหวสะท้อน จุดที่ 3 รอยเลื่อน จุดที่ 4 ศูนย์เกิดแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว สาเหตุเกิดจากการเคลื่อนที่เสียดสีหรือการชนกันของแผ่นธรณีทำให้เกิดความเค้นการกระทำต่อหินในแผ่นธรณี และหินสะสมพลังงานไว้ เมื่อหินไม่สามารถทนต่อความเค้นได้ ก็จะเกิดแรงแตกหักและเคลื่อนตัวอย่างกะทันหัน ทำให้ปลดปล่อยพลังงานออกมาจากจุดกำเนิดในรูปคลื่นไหวสะท้อน
ภูมิลักษณ์ภูเขาไฟ ชนิดภูเขาไฟ กรวยกรวดภูเขาไฟ ลักษณะ 1 คือพ่นเป็นชิ้นส่วนภูเขาไฟ 2 ไม่มีลาวาไหลออกมา 3 เกิดเป็นหินและเศษตะกอนภูเขาไฟ ชนิดที่ 2 กรวยภูเขาไฟสลับชั้น ลักษณะ 1 เกิดจากการปะทุรุนแรง 2 มีชิ้นส่วนภูเขาไฟแตกหักสลับกับการไหลของลาวา ชนิดภูเขาไฟที่ 3 ภูเขาไฟรูปโล่ ลักษณะคือ 1 เกิดจากการไหลของลาวาที่มีความหนืดต่ำ 2 เกิดเป็นภูเขาไฟฐานกว้างยอดเตี้ย
แล้วผมก็จะมาสรุปคลื่นสึนามินะครับ ก็จะขึ้นสไลด์ให้ดู เอ๊ะทำไมวะ นี่เอ๊ะตรงนี้นะครับนะก็จะขึ้นสไลด์ให้ดูตรงนี้นะครับนะครับสึนามินะครับสาเหตุที่เกิดจากสึนามินะสาเหตุที่เกิดสึนามินะครับเกิดได้จากหลายสาเหตุคือพื้นที่มหาสมุทรยกตัวอุกกาบาตขนาดใหญ่ตกลงในมหาสมุทรเกิดการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ในมหาสมุทรส่วนหลักการนะครับเมื่อเกิดการตามสาเหตุต่างๆบนพื้นมหาสมุทรบริเวณนั้นแล้วก็จะเกิดตามขั้นตอนดังนี้นะครับหนึ่งก็คือนี่ครับ เกิดการยกตัวของน้ำทะเลอย่างฉับพลันนะน้ำทะเลมีความเฉื่อยแรงพยายามกลับคืนสู่สมดุลนะมวลน้ำทะเลบริเวณนั้นจะแผ่กระจายออกไปทุกทิศทางนะยอดคลื่นจะยกสูงขึ้นอย่างรวดเร็วความเร็วคลื่นถูกหน่วงให้ช้าลงอย่างฉับพลันเมื่อคลื่นเข้าใกล้ชายฝั่งนะมันก็จะเป็นคลื่นสึนามินะครับนะเห็นไหมครับสี่กรณีเนี่ย นี่ สึนามิจากแผ่นดินไหวนะครับคลื่นที่ถูกยกตัวก็จะเป็นตามลักษณะนี้นะครับทั้งสี่แบบ นะเป็นคลื่นสึนามิจากแผ่นดินไหวคลื่นสึนามิจากพื้นที่มหาสมุทรทรุดตัวนะคลื่นสึนามิจากภูเขาไฟใต้มหาสมุทรคลื่นสึนามิจากอุกกาบาตตกลงบนมหาสมุทรก็ตามนี้เลยครับตามรูปเลย
หน่วยที่ 3ธรณีพิบัติภัยภูเขาไฟระเบิด สาเหตุเนื่องจากหินหนืดใต้ผิวโลกได้รับความร้อนจนแก๊สองค์ประกอบในหินหนืดระเหยดันหินหนืดผ่านชั้นหินขึ้นมาบนผิวโลกเกิดการปะทุของภูเขาไฟ การปะทุของภูเขาไฟนะครับ การปะทุตามรอยแยกลักษณะหินหนืดแทรกขึ้นมาตามรอยแยกระหว่างแผ่นธรณี เกาะไอซ์แลนด์ เมฆเถ้าถ่านทำให้เกิดฝนกรด ถ่านลาวา การปะทุแบบรุนแรงนะครับลักษณะหินหนืดจะปะทุขึ้นมาตามปล่องภูเขาไฟนะครับ ภูเขาไฟจะมี ลาวาไหลออกมาเป็นจำนวนมากและภูเขาไฟที่นี้ก็คือภูเขาไฟ ที่กะตัวอินโดนีเซีย ปากปล่องภูเขาไฟนะครับแล้วก็มีเศษหินภูเขาไฟแก๊สร้อนจัดเถ้าถ่านนะครับเป็น เศษหินของภูเขาไฟ โครงสร้างส่วนโครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้างรูปเห็ด แมกมาก็จะอยู่ข้างในใต้ของภูเขาไฟแล้วก็รอปะทุขึ้นมาครับ